ครับผมคือคือผมมาอยู่ตรงนี้นะครับก็โดยโดยการรับเชิญของทางท่าน นายกสมาคมเจ็ตสกีแล้วก็คุณปริเขตซึ่งก็ได้มีการคุยกันมานานแล้วนะฮะเพราะว่าทาง สามารถจะพูดได้ว่าทางภาครัฐก็ตระหนักถึง สิ่งที่ มีค่าอยู่ตรงนี้นะครับคือ ต้องบอกว่าแบรนด์จะบอกยี่ห้อจะบอกลิขสิทธิ์จะบอกว่าแบรนด์ก็ได้ของ ดับเบิลยู จี พี วัน นะครับซึ่งก็ได้รับการ จุดประกายขึ้นมาแล้วก็กำเนิดมาจนมาถึงทุกวันนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดบนข้างบนเวทีนะครับว่าเป็นของคนไทยเป็นของคุณปริเขตที่อยู่ข้างๆผมนี่นะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนไปแล้วว่าถ้าอยากได้ เอฟ วัน ก็ต้องไปขออังกฤษก็ต้องไปจ่ายตังค์เอามาถ้าอยากจะได้นะ MotoGP ก็ต้องไปเอาจากสเปนก็ต้องจ่ายตังค์เขาแม้ว่าทั้งสองประเทศที่เขาขายทั้งหมดไปให้ที่อเมริกาแล้วตามที่ได้ยินมาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าอันนี้เป็นของไทยใครอยากได้ต้องมาจ่ายตังค์จ่ายเงินมาซื้อลิขสิทธิ์ซื้อแฟรนไชส์จากไทยเราไปซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็อย่างที่ได้เห็นแหละครับ เมื่อสักครู่เวลาที่อยู่บน อะไรฮะคลิปวิดีโอเขาก็พูดชัดเจนว่าว่ารายการนี้ทั้ง Amazing ทั้ง Fantastic ทั้ง The Best ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็สำหรับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ มีทะเลก็ทั้งด้ามขวานทองนี่แหละนะครับเราก็เป็นทะเลทั้งซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพพร้อมการที่มีตรงนี้อยู่ในประเทศไทยก็ เสริมซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญจริงๆแล้วเราก็ได้ให้การสนับสนุนมาในอดีตแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าทางภาครัฐก็จะให้การสนับสนุนต่อๆไปนะครับที่จะให้ ดับเบิลยู จี พี วัน ให้เฟื่องฟูยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ครับ